สียงผ่านหูฟังศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีศูนย์วินาที ปรับระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีห้าวินาทีศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีหกวินาทีศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีแปดวินาทีศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีสิบวินาทีศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีสิบสองวินาทีศูนย์นาฬิกาศูนย์เจ้าภาพปุ่มศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีสิบหกวินาทีศูนย์นาฬิกาเจ้าภาพปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีนะฮะ ทดสอบหูฟังอันใหม่ครับ เพราะว่าอันเก่าใหม่ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เลยเอาอันใหม่มานะครับผม นะครับ ลองใช้ <coughs> ไมค์หูฟังตัวนี้ทดสอบเสียงดูนะครับว่า <coughs> จะดังดีขนาดไหนนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ตอน ตอนอ่าตอนเมื่อกี้นี้ผม ผมใช้ลองเปิดเพลงฟังดูในหูฟังแล้ว ก็ถือว่าดังใช้ได้นะฮะ โอเคอยู่ก็เสียงเบสออกดีอยู่นะฮะกำลังตุบๆอยู่ในหูนะฮะ เออดังดีอยู่นะฮะอืมนะครับผมก็ลองมาทดสอบดูนะครับ <coughs> เพราะตัวนั้นไมค์ฟังตัวนั้นมันไมค์มันใช้ไม่ได้นะครับไมค์มันไม่ดังนะแต่ว่าไอ้ตัวหูฟังอะใช้ได้นะครับ มีปัญหาอยู่ที่ไมค์นะครับเนาะจะเลยเอาเส้นใหม่มานะครับเพราะบางทีผมจะอัดผ่านหูฟังบ้าง อัดผ่านตัวไมค์ตัวเครื่องของ ซัมซุง บ้างนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะนะครับ บางทีก็ไมค์หูฟัง บางทีก็ไมค์ <coughs> จากตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับตัวจากเครื่องโทรศัพท์ ซัมซุง เครื่องนี้เนาะนะครับ ก็ <coughs> ใช้สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ไมค์หูฟังบ้าง ไมค์โทรศัพท์บ้างนะครับรอนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ผมเนาะก็ลองมาทดสอบไมค์หูฟังดูนะครับ อืมเนาะแต่ว่าผมว่ามันจากที่ผมลองเปิดเพลงทดสอบฟังดูแล้วก็ถือว่าดังดีใช้ได้อยู่นะครับเนาะนะครับผม โอเคครับ ลองทดสอบดูนะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม โอเคครับ
พักปุ่ม
Tap stop record button to stop.